มาครับ อ่า ลองเอาลูอาร์ตไปเล่นดูนะ อาจจะยังไหวในยุคนี้ถ้ายังไม่ได้เจอ deck แบบ ถ้าไม่ได้เจอขนาดแบบ meta แบบ ถ้าเจอแบบ Artisaria ล็อกนี่ก็อาจจะเล่นยากนิดนึง อาจแต่คิดว่าคงเจอเป็น deck Rezael นะครับ อ่า sleeve มาขนาดนี้ เราขอเริ่มหลัง
スタンドアップヴァンガード。俺のターン、ドロー。ライド。
อ่ะ ยังไงก็ Rezael แหละ
エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
จัว โอ้ถ้าเมเปิลมาสักนิดนึงนี่จะดีมาก
エネルギージェネレーターをセット。
อ่ะ skill ตัวเริ่มก่อนครับ
スキル発動。
จั่วหนึ่ง แล้วก็ตัวเกรดหนึ่ง จั่วอีกหนึ่ง แล้วก็
スキル発動。
แปะเคส จึ๊บ
クレストをセット。
コール。
อ่ะ ไปแห่นิดนึง
ヴァンガードにアタック。
แปดพันตีครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
อ่ะ ปล่อย เราได้นกฮูก
ダメージチェック。
อ่ะ ยังตีเข้าอยู่นะครับ เพราะว่าคู่แข่งไม่ได้ทิก อ่ะ ตีไป
ヴァンガードにアタック。
แปดพันเท่ากัน
ノーガード。ダメージチェック。ゲットフロントトリガー。
ออกเป็นฟอนต์
パワープラス。
น่าจะเป็นคีเอ้ย
ターンエンド。
俺のターン、
อ๋อ ตกใจ
ドロー。
อันข้างบนเป็นของเรา อ่า น่าจะเป็นคีแปดฟอนต์สามนะผมว่า ทิกเกอร์
ライド。スキル発動。
コール。
เอ๊ะ เมื่อกี้เล่นเล่นออเดอร์หรือเปล่าวะไม่ได้ดู
コール。
อ๋อ ไม่ได้เล่น อ่า เทสฟอร์เลยไม่ได้เกิดเทคนะครับ แต่ว่าเอาคงลงมาแห่แหละ
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
อ่า โนกาดครับ ลุ้นทิก
ダメージチェック。
ไม่มี เฮ้ย เรามีสิทธิ์ไหลนะเนี่ย เราไม่มีการ์ดการ์ดเลย
ヴァンガードにアタック。
ノーガード。
โนกาด
ドライブチェック。
ダメージチェック。
เช็ค
クリティカルトリガー。
เออ ได้คีย์ก็ดีแล้ว
クリティカルプラス。
อ่ะก็มอบให้แวนครับ แล้วเรียนเราก็บิน
パワープラス。
リアガードにアタック。
อ่ะ ปล่อยไป
ノーガード。
ターンエンド。
เมเปิล เมเปิล
僕のターン。
มาเถอะ เมเปิล
ドロー。
ไม่มา
ライド。
อ่า ถ้างั้นใช้เทคของนกฮูกเลย
スキル発動。
ทิ้งครับ เอาลูอาร์ตขึ้นมือ ก็ถือว่าถมเกรดหนึ่งไปนะครับ อ่า เพื่อทำให้ริชวลมันติดเร็วๆ
コール。
อ่า ลงไปนิดนึง
コール。
หินเขียวยังไม่ใช้แล้วกัน อ่าเรียฟาวตีครับ
ヴァンガードにアタック。
หมื่นหนึ่ง
ノーガード。
ドライブチェック。
เช็ค
ドロートリガー。
ดอทิกเกอร์ ดีมาก กำลังต้องการมือเลย
パワープラス。
อ่ะ ให้เลียไป
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน สองหมื่นแปดครับ แรงอยู่ หมื่นห้าไม่พอ
ノーガード。ダメージチェック。ゲットヒールトリガー。
อ่า ได้ฮิวนะครับ ฮิวได้
パワープラス。
ขออนุญาตดูหลุมแป๊บ มีแม่ชีมีคัดวาล่า อันนี้ไม่ต้องเด้งครับ เก็บไว้ก่อน
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。
ライド。スキル発動。スペリオルコール。
อ่าลงเป็นคัตวาร่าทับเทสฟอร์
コール。
แล้วก็ลงเป็นแมว
スキル発動。
ประจำสีนะครับอ่านี่ก็จะเป็นตัวของสีเหลือง ที่เอาการ์ดกับ ride deck แล้วก็หาพวก
スペリオルコール。
อุ๊ยโอ้โหเปิดเทพ ได้ตัวไงแดมอีก
ヴァンガードにアタック。
น่าจะต้องการ์ดเดี๋ยวนะเอาอะไรดี ยอมเซฟทิ้งไป
インターセプト。
スキル発動。
อ่า จ่าย สามจี แล้วก็ยัดโซ่ครับ โอ้โหไว้ท็อปกองด้วย
ヴァンガードにアタック。
อ่ะแสดงว่าเป็น trigger แล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็น trig อะไรนะครับ อาจจะ over หรือไม่ก็เป็นคิไม่ก็ฮิว
スキル発動。
อ่ะ คอก็คอสองกระสุนออกมาได้
スペリオルコール。
อ่ะคอแค่สองออกมานะครับไม่ได้คอศูนย์ออกมา เพราะว่าศูนย์มันเป็นคีก็คงล็อกเอากับ ดี วาย skill นั่นแหละ สองหกก็ปล่อยเลยครับแรง
ノーガード。
ドライブチェック。
เอ้ย พี จี ว่ะเกินเกินคาด
ドライブチェック。
เอื้อ
ダメージチェック。
เช็คโอ้โหตัวกันห้าเวฟ
ヴァンガードにアタック。
ถ้างั้นก็ต้องกาดไปแล้ว เราไม่อยากขึ้น สีแดงนะครับ
ガード。
จำใจกาดจริงๆอยากเก็บไว้มากเลย
ヴァンガードにアタック。
อ่ะป้องกัน สองหมื่น
ガード。
スキル発動。
คือ Rezael ก็ต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าพอมันขาดหมาไอเซอร์กอนปุ๊บ deck มันฝืดพอสมควรเลยนะ
ターンエンド。
แต่มันก็ยังเก่งแหละ
僕のターン。
แต่มันก็ไม่ลื่นเท่าเมื่อก่อน ทิ้งคีย์ไป
人知れず積み上げた力が今目覚める。ライド
ไรโด
ドラグハートルアード。
แด็กฮาร์ดลูอาร์ต สกิลโซบาร์หนึ่ง อ่ะ โซตัวเองออกมา จัว แล้วก็สไตล์ อ่ะ ทิ้งนี่ไป
食らいつけ。求める世界をつかむまで。ストライドジェネレーション。
สไตล์โดเจเนเรชั่น อ่ะ จั่วจากเทคไว้นี้ก่อน จึ๊บ เพิ่งมาเมเปิล อ่า ถ้างั้นก็ทิ้งเมเปิล อ่า เรียฟาวมา กดเคาน์เตอร์บาร์ รีทายเรียฟาวทิ้ง คอออกมา เอาเอาเอา ไม่ค่อยดีเลยฮะ ถ้างั้นเอาเป็นไอ้นี่กับ พี จี เอา พี จี ไว้หลังแวน อ่ะ คอมา สกิลครับ เปิดสองใบ หนึ่งใบคอ อ่ะ นี่ก็ได้ คอลงช่องนี้ นี่ใต้กอง อ่ะ แล้วก็ลง กดโซบาร์หนึ่ง อ่ะ แปะ อันนี้มีเก้าอันนี้ใช้สองอ่ะ ถ้างั้นกดเทค ของ Energy จ่ายเพื่อจั่ว โอเคครับ Battle เลย ตอนนี้เล่นแค่นี้ก่อน
ヴァンガードにアタック。
ตีแวนหมื่นสามเบาๆ เบาแบบเบามาก
インターセプト。
อ่ะจ่ายสองจี้ครับ
スキル発動。
เด้งขึ้นมือ
ヴァンガードにアタック。
ตีแวน กด counter blast หนึ่งแล้วก็หงายเป็นสไตเดอร์
スキル発動。
หา ritual ออกมาตี ดีสุดก็ต้องเป็นโมเฟซ่าแหละ
スペリオルコール。
ข้อ
ノーガード。
ドライブチェック。
ขอฮิวหน่อย ขอฮิวหน่อย ขอ trigger อะไรก็ได้ ไม่มีการ์ดการ์ด
ドライブチェック。
เฮ้ย ไม่จริงนะ
ドライブチェック。
เฮ้ย ชิบเป่งละ ถ้าแข่งได้ trig หนึ่งข้างนี้ตีไม่เข้าแล้ว เพราะข้างนี้เต็มที่ก็สองหมื่นนะครับ
ダメージチェック。ゲット。クリティカルトリガー。
เรียบร้อย
クリティカルプラスパワープラス。
เตรียมรับแรงกระแทก
ヴァンガードにアタック。
ได้แวน สองห้าอันนี้เข้าอยู่ แต่ก็เบา
スキル発動。
อ่าใช้ไซเคิลจี้นะครับ แต่ว่าใช้คอร์สเป็น counter blast เพื่อจั่ว
ガード。
อ่านี่ก็วืดไปช่างมัน
ターンエンド。
skill ครับ ไอตัวที่ call มาก็ต้องโดน retire
俺のターン。ドロー。ペルソナライド。
อ่าเป็น Vita โอเค แต่ในหลุมยังไม่เห็นกาบุ แล้วก็ น่าใช้ดีวายไม่คุ้ม แต่จริงๆก็น่าใช้นะเพราะว่า
ディバインスキル
ถึงจะเก็บแค่สองนะครับ
発動。
แต่ว่าได้เป็น triple drive อ่ะต้องพูดว่าบวกหนึ่งไดเออ ถึงจะถูกต้อง
コール。コール。
โอ้โห นิวเบลเลสสองข้าง แต่ใช้ได้แค่ข้างเดียว เพราะว่ามีสามจี้นะครับ
ヴァンガードにアタック。
สามได้ ถ้างั้นเรา อ่ะเสร็จไปหมด จุ๊บ
インターセプト。
เพราะคู่แข่งออกทิกไม่เยอะด้วยนะ เพราะงั้นก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ
ヴァンガードにアタック。
แต่ตอนนี้เราก็ต้องระวัง counter blast เราเหมือนกัน สองหมื่นเป๊ะ ถ้าสองหมื่นเป๊ะเรา ขออนุญาตดูในหลุม อ่ะ ป้องกัน
ガード。
スキル発動。
ไว้ท็อปอีกแล้ว
ヴァンガードにアタック。
รอบนี้น่า น่าจะ trigger จริงๆแล้ว
スキル発動。スペリオルコール。スペリオルコール。パワープラス。
อ่ะยังไงแวนก็ต้อง พี จี นะครับ เพราะว่าเป็นสามได้เราไม่
パワープラス。
เราไม่ควรจะปล่อยแล้ว เพราะว่ามีสิทธิ์จะได้ สองคีสูงมากช็อตนี้
発動。パワープラス。
อ่ะ Perfect Guard จากมือก่อน
スキル発動。
ทิ้งเป็นใบนี้ไปก่อน อ่ะ เป็น Perfect Guard
完全ガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวได้
パワープラス。ドライブチェック。ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้โห สวยแล้ว ช็อตนี้ไม่ใช่แล้ว double heal
パワープラス。
อ่า ถ้างั้นก็ใช้สไตเดอร์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าจริงๆมันใช้ไม่คุ้มตั้งแต่มือคู่แข่งมี แปดเก้าใบแล้ว
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ยังไงก็แรง
スキル発動。
ถ้างั้นเราปล่อยหมดเลย
パワープラス。
ノーガード。
No guard ลุ้นฮิว
ダメージチェック。ヒールトリガー。
เฮ้ยเอามา เอามาไวๆ
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ก็ไม่ใช้ช่างมัน
ノーガード。
No guard คือขึ้นสีแดงจนได้
ダメージチェック。ドロートリガー。
อ่ะแต่ได้ดอนะ โอเคอยู่
パワープラス。
ดอได้คิ
ターンエンド。
僕のターン。ドロー。
จัว จัวได้ฮิว ฮิวจะหมดแล้ว ดิชวนสามของลูอาร์ตครับ เก็บสองใบอืม เก็บอะไรอีก อ่ะเก็บไป
スキル発動。
เอ้ย เกือบ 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 อ่ะ ไม่จ่ายคอร์สครับ
食らいつけ。求める世界をつかむまで。ストライドジェネレーション。
สไตโดเจเนเรชั่น อ่ะ เมเปิลออกมา
スキル発動。
จะได้เชื่อมเมเปิลนะครับ
スペリオルコール。
อ่ะ แล้วก็เทคของ ลูอาร์ต
スキル発動。
เชื่อมเมเปิลเอาโอเวอร์ออกมาลากกาด ทุย ทำทำไม อ่ะ ก็เป็นนี่ แล้วก็อีกใบหนึ่ง นี่ก็ได้
スペリオルコール。
ข้อ อันนี้ไม่ใช้ครับ เก็บไว้ มีสอง counter blast อ่าได้อยู่
コール。
อ่าลงโมเฟซ่าไป battle
ヴァンガードにアタック。
สองแปดตี van
ノーガード。ダメージチェック。
อ่ะเอา van หดก่อนเพราะว่าจะได้ไง
ヴァンガードにアタック。
การใน G Zone นะครับอ่ะแถวหน้าจะได้แรงๆ กด Counter Blast ไงสไตเดอร์
スキル発動。スペリオルコール。
อ่ะคอมา skill
スキル発動。
soul charge ดีไหมไม่ได้มีตัวใช้ soul ด้วย ไม่ soul ดีกว่า
パワープラス。
อ่ะ van บวกห้าพันอืมแต่คีเราเอาไปเยอะเลย อ่าแต่เขาก็ไม่ประมาทนะครับ พี จี ดีกว่า
スキル発動。完全ガード。
คันเซนกาโด
ドライブチェック。
อุ๊ย สวยแล้ว โอ้ตอนแรกว่าจะคอยนี่ลงมาอีก
ドライブチェック。オーバートリガー。
อุ้ย โอเวอร์ผิดจังหวะมาก เอา อ่ะ เอา trigger ขึ้นมือ
ヴァンガードのおかげで今の僕がいるんだ。
เอา จบแล้ว อ่า เขายอมแพ้นะครับ แต่จริงๆคือเกมผมก็ไม่ได้ดีนะตาเนี้ย อ่า แต่ก็ดีแล้ว ผมก็ถือว่าชนะไปโดยปริยาย